สาธุสาธุ สาธุ ยกขึ้นเลยครับขอถวายยกขึ้นนะครับระดับอกแล้วก็มองหลวงตาเลยยิ้มเลย ถามเลยถามเลย เหนื่อยยกเลย ยกเลยนอน สาธุเลยสาธุเลย เหนื่อยบ่โอ้โห นี้ ถึงแล้ว เดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาประกวดวันนี้ จาก YouTube ทุกคนเลยภาพผมนะ
แล้วผมถ่ายหน้าอาจารย์โตไว้ก่อนนะ
เอาเลยสวยเลย ครับ
ของผมเป็นคลิปได้อาจารย์
ครับผม
แคปหน้าจอนะครับกล้องสุริยาชาแนล
โอ้ยแค่ผมเป็นพ่อสาธุสาธุนะครับสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับสาธุเลยสาธุ สาธุนะครับสาธุโอ้ยได้บุญหลาย อ่ามือแรงเด้ออย่าลืมทำวันแรงเด้อมือแรงเด้อสาธุ บ้านเฮานี่ล่ะสาธุสาธุสาธุ
อันนี้ยกไม่ได้จับไม่ได้จับ หลายอันยกไม่ได้จับผู้ชายยกไปเลยครับผู้ชายยกไปเลย
สาธุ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  สาธุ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  นี่เขาเห็นผู้นี้ของจริงห่อโลดเห็นนางนี่เห็นนางนี่เราห่อโลดของจริงนะต้องมาทำไป ผู้อื่นตัวบ้าน สาธุสาธุ